ความลับของถ้ำทะลุที่จะพาเราไปค้นพบเรื่องราวในยุคดึกดำบรรพ์ ยิ่งไปกว่านั้น คุณจะได้ค้นพบสิ่งที่หัวใจตามหามาทั้งชีวิต และรสชาติของขนมฟอสซิลที่ละมุนลิ้น เพราะนี่คือ One Day Trip ถ้ำทะลุบ้านหาน ตำบลเขาขาว อำเภอละงูจังหวัดสตูลฮู้ บ้านหาน ชื่อที่หลาย ๆ คนฟังดูไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ ไม่รู้แม้กระทั่งว่ามันอยู่ที่ไหน ตำบลเขาขาว อำเภอละงูจังหวัดสตูล ดูเหมือนจะเป็นดินแดนพิศวงที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า เมื่อราว สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีมาก่อนหน้าเนี่ย ที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน
ตอนนี้เรากำลังอยู่ปากถ้ำเลยมั้งเนาะ
ปากถ้ำใช่ปากถ้ำ
ก็เรียกว่าทำอะไรครับบัง
ทำทะลุครับทำทะลุบ้านหานครับ
อ่า ทำตะลุนี่จากทางเดินมาก็คือข้างทาง ป่ายางธรรมชาติถึงก็เดี๋ยวปากปากทางเขาทำก็คือเดี๋ยวพาไปเลยนะครับบังนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวบังจะให้ความรู้ไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับ
โอเค
อ่าวันนี้ทุกคนเนาะก็เราได้รับเกียรติจากบัง
บางที่กับบางที่
อ่าบางที
บางทีนะครับบางทีจะเป็นเป็นไกด์ชุมชนนะเป็น
ครับ ครับ
อืม
อ่าผู้ผู้ริเริ่มเลยรวมก่อตั้งกับอ่าคนในชุมชน
ผู้รีลืมไหม อ่า
ใช่
ก็เป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่าเริ่มต้นก่อตั้ง เห็นเห็นความสำคัญว่าเนี่ยบ้านห้านเนี่ยเนาะก็มีสิ่งดีๆที่จะนำนำนำสู่ชาวโลกเนาะเรียกว่าชาวโลกเลย
อ่าคือเป็นแหล่งแหล่งแหล่งศึกษา
นะ ใช่
อ่าให้นักเรียน
ที่นั่น
อืม
โดยการสัมผัสเบื้องต้นเด็กเดียวเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเทนี้นั้นจุดไฮไลท์ก็คือ อ่ามีฟอสซิลอยู่ในถ้ำ
อ่า
ใช่ครับใช่
ซึ่งปกติแล้วถ้ำทั่วไปในประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะเข้าไปชมในเรื่องของหินงอก
อินงอกอินยอยอ่า
หินย้อย และก็เข้าไปดูค้างคาว
ครับ
แต่ทีนี้เป็น signature ที่ไม่เหมือนที่ไหนก็คือ
ก็คือทำตะลุ
ถ้ำทะลุ
แล้วก็
ทะลุตกไปไหน
อ่าตะลุไปเหมือนกับอีกลูกนึงเลยก็คือเหมือนเราอยู่ในปล่องภูเขาไฟอ่ะบางวานะอ่า
ใช่ทะลุไปอีกโลกหนึ่ง ใช่แต่เราไม่บอกก่อนว่าไปเห็นอะไรตัวเดียว
กับผม
ไปชมกันครับ
ไปจมไปจมเหมือนเหมือนกัน
บางคนที่หน้าตาหล่อเหลาคง character ของคนใต้คนนี้แหละครับ คือไกด์ของเราในวันนี้ พอเราเดินเข้ามาในถ้ำสักพักหนึ่งนะครับ บางทีก็รีบยกไฟฉายมาส่องให้เราดูซากฟอสซิลกันเลย โอ้โห เรียกได้ว่าส่องไปตรงไหนเนี่ยก็พบแต่ซากฟอสซิลจริงๆฮะ และไม่ใช่เฉพาะแค่ซากของฟอสซิลนะครับ บางที่ยังอธิบายข้อมูลและแนะนำสิ่งที่เราสามารถพบเจอได้ในถ้ำอีกด้วย ซากฟอสซิลที่อยู่บนผนังของถ้ำเห็นได้ชัดๆกันเลยก็คือซากฟอสซิลของนอติลอยด์ซึ่งบางทีบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของหมึกเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีมาก่อน และซากฟอสซิลของแกสโตรพอดซึ่งเป็นต้นตระกูลของหอยฝาเดียวที่เกิดขึ้นบนโลกด้วยนะครับ ถ้ำทะลุแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งในเขตอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูล เนื่องจากพบซากฟอสซิลยุคทะเลโบราณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีภายในถ้ำ นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมภายในถ้ำจะพบความงดงามของหินงอกหินย้อย ความพิเศษของถ้ำทะลุแห่งนี้คือเมื่อเดินทะลุเข้าไปด้านในเราจะพบกับหลุมยุบป่าดึกดำบรรพ์บางที่บอกกับเราว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์แผ่นดินเลื่อนและยุบตัวเองคล้ายๆกับปล่องภูเขาไฟ แล้วด้วยความที่มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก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 แล้วเนี่ย จึงเป็นศูนย์รวมของพืชพันธุ์แปลกนานาชนิดที่หาชมได้ยากเช่นต้นท้ายเผายักษ์ขนาดสิบกว่าคนโอบโอ้โหอันนี้คือจุดไฮไลท์ของที่นี่ด้วยนะครับรวมถึงสมุนไพรเยอะแยะมากมายอีกด้วย
แปดหมอ
หมอมาวิจัยไว้แล้ว
มาวิจัยไว้แล้วเออ
วันนี้คือคือไวยากรณ์เมืองไทย
ใช่ใช่
เป็นยาชูกำลังเป็นยาชูกำลังของผู้ชาย
เออมาเลยตัวนี้มาเลยอีกตัวหนึ่งนักกว่าตัวนี้เลย
อีกตัว
มามามา
สูงว่าน่ะ
อ่าถ้าถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้ให้ไม่ต้องสนใครเนาะ
มาเลยครับผม
อ่านี่ก็เดี๋ยวมากระทืบโลง
นี่ให้ที่บางเซน
อ่า
บางคนเนี่ยเคยได้ยินได้ชื่อครับ
อ่าได้ยิน
ไม่รู้ไม่เคยรู้เลยว่าเผาของมากระทืบโลงนี่ลักษณะเป็นแบบหรือ
อ่า
อันนี้คือเผาของมากระทืบโลง
ประยุทธ์มันเคสมูล
อ่า
เออเหมือนกันมูลครับ
รสชาติมันเป็นปืนบังกับ
ลองชิมได้ครับ
อ่าขมหวาน
ด้วยด้วยหมาของสมุนไพรเนี่ยจะเอารสขมมด
อ่า
รสขมมดครับเออ
อันนี้ก็คือมากระตือรือ
มากระทืบโลงเอออันนี้คือ
หรือไวอากา
เออบรรยากาศอีกเรื่องละ
ไอ้ตัวเรา
ไปอาการเหรอ
อันดับหนึ่งเลยตัวนี้
อันนี้คือ
รวมถึงสมุนไพรเยอะแยะมากมายอีกด้วยอ๋อ และอีกจุดไฮไลท์ของพืชพันธุ์หายากที่นี่ก็คือต้นเขากวางอ่อนหรือเหยื่อโครัมนั่นเอง อีกหนึ่งไฮไลท์ที่บางทีบอกกับพวกเราว่านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยเด็ดขาดนั่นก็คือการได้ชมเห็ดถ้วยแชมเปญนี่แหละครับถ้ามาในช่วงฤดูฝนนะพวกเราจะได้พบกับทุ่งเห็ดถ้วยแชมเปญที่ขึ้นอยู่โดยรอบของหลุมยุบนี้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้น
แต่เขาว่า
พอเดินมากันสักพักเนี่ย
หน้าคน
ต่างคนต่างก็ได้กลิ่นเหงื่อของตัวเองแล้วครับบางทีเลยแนะนำว่าให้พวกเราเนี่ยไปตากแอร์เย็นๆเอาให้สบายใจกันไปเลย ผมก็นึกว่าแกจะโม้นะฮะแต่จริงๆแกพูดจริงว่ะแกพาพวกเราเดินลัดเลาะเข้าไปที่แห่งหนึ่งฮะแกบอกว่าที่นี่เนี่ยมันคือแอร์ธรรมชาติใครอยากตากแอร์ก็คลานเข้าไปได้เลยแล้วคิดเหรอครับว่าพวกเราจะไม่ทำตาม
ก็คือจากที่ว่าอ่าบางอ่าไกก็ว่า ก็คือถ้าว่าบรรยากาศตอนนี้เราอยู่ประมาณที่สิบเอ็ดที่สองถ้าบรรยากาศร้อนมาก ก็ในนี้จะเย็นมาก ถ้าว่าวันไหนฝนตกเลยก็คือความเย็นมันจะลดลงไปเพราะว่าความเย็นนี่มาจาก ขึ้นอยู่กับความร้อนความร้อนดันขึ้นไปความเย็นมันจะ กดลง อยู่ในถ้ำก็เลยลมป่าเย็น
บางแสนบางเขาว่าบางเขาว่าข้าวไปได้นั่นน่ะนะ ข้าวไปถึงการข้าวไปให้ชุดแล้วกับพวกเราออกตัวเดียว
เออเราปิดปากนี่เราเห็น
เอางวยงวยได้เลย
เราปิดปากนี่เราเล่นตัวเดียว จะลอยลอยตัวขึ้นสูง
กับ
อากาศร้อนอากาศร้อนจะลอยตัวขึ้นสูงนะครับ
อ่า
มันจะดึงอากาศเย็นให้หมุนวน
อ๋อ
เป็นการหมุนวนอากาศนะครับ
คือคือ
แสดงว่าตรงนี้นะครับ ถ้าวันไหนแดดแรง ความแรงของแอร์ก็จะแรง
อ๋อแล้วจะ
เนื่องจากว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวกำหนด
กำหนดว่ามันเย็นไม่เย็น
เย็นมากเย็นหน่อยเออถ้ายิ่งร้อนมากก็คือ
อ๋อ เย็นมาก
เย็นมาก
อ๋อ
แต่
จะจะติดลบไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
ยิงร้อนยิงเย็น ยิงร้อนยิงเย็น
ก็คือคือปกติทำมันก็เย็นเย็นอยู่เลยใช่ไหมครับอืม
เนี่ย วันนี้เห็นไหมครับร้อนแสงแดดไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
จะมีลมออกมาตลอด
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับบางที <laughs> พวกผมหิวกันแล้วอะครับ ทันทีที่บางทีรู้ว่าพวกเราหิวนะครับ แกก็พาพวกเราเดินกลับออกมามุ่งตรงไปยังที่ทำการของกลุ่มขนมชุมชนบ้านหาน แกบอกว่าเดี๋ยวจะให้พวกเราลิ้มลองกับรสชาติขนมฟอสซิลโบราณอะไรของแกเนี่ยฮะ ซึ่งชื่อขนมมันก็จำยากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บแบคทีโอพอดเอยหรือโรตีกรอบฟูลูซูนิกอีกอีกอะไรของแกเนี่ย ซึ่งทั้งหมดนี้ทางกลุ่มขนมบ้านหานนะครับ ก็ช่วยกันคิดค้นกันขึ้นมา ผมบอกเลยว่านี่เป็นรสชาติของสวรรค์วิมานที่มาจากยุคโบราณจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนี่ฮะ
อื
หิวแล้วสิท่าเออ
ม สุดเบ้อ
พี่ๆป้าๆน้าๆทางกลุ่มขนมเนี่ยบอกกับพวกเราว่าความพิเศษของขนมก็คือความเป็นอัตลักษณ์และความสดใหม่ เพราะทางกลุ่มจะไม่ทำขนมค้างไว้เด็ดขาด นักท่องเที่ยวคนไหนสนใจต้องมาเที่ยวที่บ้านหานเท่านั้น แล้วแจ้งล่วงหน้าได้เลยนะครับ ว่าต้องการทำขนมด้วย รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ก่อนพวกเราจะกลับกันนะครับ ก็หิ้วติดไม้ติดมือกันคนละ สี่ห้ากล่อง พร้อมกับร่ำลาบางทีและพี่ๆของกลุ่มขนมบ้านหานนะครับ แอบกระซิบว่าได้ของแถมกันมาเยอะเลยครับ คนที่นี่เขาใจดีกันจริงๆ
ยู ทู ที ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล ภายใต้การดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนสตูล ที่ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ในการต่อยอดในการจัดการความรู้ ถอดอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ประกอบด้วย ขนมฟอสซิลบ้านหาน โกปี้นาคา สิ่งเหล่านี้เองจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆว่าง อย่าลืมแวะมาเที่ยวถ้ำทะลุนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยครับ